ໂດຍ ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ຕອນນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບນ້ອງແຫຼ. ຕອນນີ້ທາງຊ່າງເພິ່ນກຳລັງເອົາມຸງຫຼັງຄາເນາະພີ່ນ້ອງ ໂດຍເອົາແຜ່ນອາລູຊິງຂຶ້ນເນາະ. ທາງນ້ອງແຫຼກໍເອີ້ນບໍ່ເປັນປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີ. ເດ້ ມື້ນີ້ກໍຄຶ້ມໆແດ່ພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກເນາະ ແຕ່ວ່າມັນກໍຕົກບໍ່ແຮງປານໃດ. ທາງເອື້ອຍຫຼ້າເພິ່ນກໍເອົາຂຶ້ນຊ່ອຍເພິ່ນເນາະ ຊ່ອຍທາງຊ່າງເພິ່ນ ເພາະວ່າຊ່າງເພິ່ນກໍບໍ່ຫຼາຍຄົນ ສີ່ຄົນເນາະ ກໍເລີຍຊ່ອຍກັນເອົາຂຶ້ນນີ້ແຫຼະ ສັງກະສີ ຫຼືວ່າແຜ່ນອາລູຊິງ ທາງນ້ອງແຫຼເອີ້ນບໍ່ເປັນປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພ. ມາ ຟ້າກໍຢາກຮ້ອງແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນນີ້ມັນໜັກເດ້
ແຜ່ນອາລູຊິງພີ່ນ້ອງ ເຮົາລືມເອີ້ນວ່າສັງກະສີເນາະ.
ຈ້າ.
ສະບາຍດີລະ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີເພື່ອນລາຕີ. ໂດຍ.
ເກີບໃຫ້ໃສ່ແດ່.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຊ້ຳ.
ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວ ຖ້າຝົນບໍ່ລົງມານີ້ກໍແລ້ວແລ້ວ ມື້ນີ້ຖ້າຝົນບໍ່ລົງ
ໃສ່ແລ້ວສອງແຜ່ນແລ້ວເນາະ.
ໄດ້ສາມແລ້ວ.
ສາມບໍ່?
ເວລາລົມມາລະຢ້ານ
ລົມມາແລ້ວມັນພັດໄປໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ນັ້ນແຫຼະ ສັງເກດເບິ່ງແຕ່ລົມຢ່າງດຽວນະຕອນນີ້ນະ.
ເພິ່ນກໍເພື່ອຍິງອີກຂຶ້ນໄປກະ
ບໍ່ແມ່ນຊິຍິງຢ່າງດຽວນະ ຕ້ອງແທກ ຕ້ອງໃຫ້ຕົງຕີນີ້ນະ ຕາມຮ່ອງນີ້. ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າຊິເອົາຂຶ້ນປຸ້ງປຸ້ງປຸ້ງກໍແລ້ວເດ້.
ແມ່ນ.
ຄືເຮັດຕົກທຳມະດາເດ້. ລາວວຽກຫຼາຍ.
ຊ່ວຍກັນເໝືອນເດີມມື້ນີ້. ຊິເອົາຂຶ້ນເລີຍບັດນີ້ເນາະ ທາງເອື້ອຍຫຼ້າກໍຊ່ອຍເພິ່ນ.
ໃຈເຢັນໆ ແລ້ວຢ່າດຶງລາກ ເອົາຫົວມັນຊິຫັກເດີ. ກໍຕ້ອງວາງສອງມືວ່າເອົາໂລດ.
ເອົາມືຈັບໃສ່ຕົວ ມືຈັບໃສ່ຮ່ອງ
ຈັບໃສ່ຮ່ອງ ຈະໄປຈັບແຄບມັນທີ່ມັນບາດມື.
ມັນຊິບາດມື. ນັ້ນລະ ຈະໄປປັບລົງ.
ຫັກ ຫັກ.
ບໍ່ ໃຫ້ບໍ່ເຮັດແລ້ວມັນ
ໂອ້ ເພິ່ນໃສ່ ເຮົາກໍຢູ່ລຸ່ມເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ເຫັນປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນແນ່ຕາຍຫັ້ນແຫຼະ
ມີຫຼາຍແຜ່ນ. ນີ້ ຫ້ອງນ້ຳກໍໄດ້ເນາະ ຄຸມຫ້ອງນ້ຳ.
ນ້ຳໜັກຫຼາຍ ຫຍອກລາວຄືຊິຍໍງ່າຍ. ຍໍໄປໄວ້ ເອົາຂຶ້ນ.
ໄວ້ກ່ອນ.
ແມ່ນ ດຽວນີ້ກໍກຳລັງເອົາມາເນາະ ຄົນມາກ່ອນ ບັນຍາກາດຝົນ ໃກ້ແຕ່ແມ່ຕູ້
ຝົນເລີ່ມມາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ ໂອ້
ນີ້ກໍຝົນຫ້ຳ
ຫຍິບໆມາ
ຢ້ານແຕ່ຝົນຫ້ຳເພິ່ນເນາະ ເວລາຝົນຕົກ
ໂອ້ ທ້ອງຟ້າກໍຄຶ້ມໆ ສັງກະສີກໍເອົາມາໄວ້ເນາະ ບັດເວລາຊິເອົາຂຶ້ນກໍເອົາຂຶ້ນເລີຍ ແບບຊ່ອຍກັນເອົາຂຶ້ນ.
ຝົນພໍແລ້ວ
ຍ້າຍມາ.
ຈັກແຜ່ນເອົາປ່ຽນ.
ເດ ຊິເອົາຂຶ້ນເລີຍເນາະ ບັດນີ້.
ດຽວຊິຈັບໄກ່ກັນນະ ລ້ຽງໄມ້ຫັ້ນ ເອົາປ່ຽນ ຄ່ອຍລະ ຄ່ອຍສຸກໄວ້ ຄ່ອຍສຸກໄວ້ ມັນຊິບາດມືພວກຢູ່ເທິງຫັ້ນ. ໄກເລີຍ ກະທີ ກາຍສະໝູລົງ คอยเอามาแบบเบาๆ มันจะเราตัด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 เดี๋ยวใต้ที่ของคนอยู่เถอะ เออเปลี่ยนยางลำเลยยางลำเลย
มาเลยยางมาเลย
เออให้มองหู เออ ช่วยไถนา
ยังมาพี่จริงยังไปแล้วค่ะเดียว
เอายิง
เอายิง
ได้แล้วได้แล้วแล้ว เป็นรักเลย
แอนเดอร์แอนเดอร์ยอดเรา นี่นะ นะนี่นะจะไปทางไหน
ได้ยินเป็นก้อนจะฟังเนาะ
ได้จักแผ่นแล้ว หลายแผ่นแล้วเนาะ เอ้ย โอ้ ประมาณ 4-5 แผ่นเนาะพี่น้อง ฮอดเคิ่งกลางหลังคาแล้ว เวลาตีเพิ่นเก็บถ้วยไปล้างเนาะ ถ้วยที่ว่าเอามาแต่เฮือนเพิ่น หับแขกมื้อนั้นแหละเพิ่นยังบ่ได้เอาเมือเนาะ ก็เลยว่าสิล้างเอาเมือไว้เพิ่นก็ได้ เบิ่งหลายมุมเนาะพี่น้อง ครึมๆมื้อนี้ก็โอ้ ฝนน่ะแยะๆมา แต่ว่าใครแน่แต่ว่ามันบ่ตกแห้งเนาะพี่น้อง ตกค่อยๆ แบบผ้ามืด ได้ปั่นไฟเพิ่นก็เปิดไว้เลย เพราะว่าเพิ่นต้องได้ใส่ไฟ จอดอยู่ทางเทิงพุ่นแหละ ซีนี่แหละเนาะ ซีอยู่ทางเทิง ซีแฟนอลูซิ่ง ล่างเลยบ่เลยแนวใดนี่ ทางนี้ก็ล้างถ้วยบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> คือบ่เอาซามมาเลยแบบซามมาใส่หั้นนะ
ยังได้อยู่
<laughs> มีอยู่บ่น้ำซะ
ยังบ่หลายเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นอาจจะยังเป็นบ่ได้บ่จัก
แม่น เพิ่นใส่ไผ่อยู่ทางเทิงเด้ เอาขึ้นอีกแผ่นเนาะ จะได้จักแผ่นแล้วเนาะประมาณ4-5แผ่น
ยืมหมอไว้ล่ะบ่ได้ไปหาแล้วซ้ำยังยืมเขาจะมาหมอให้
อยู่เฮือนบ่
บ่หมออยู่ผ่านี่ ยืมมาเห็นหน้าประตู
เพิ่นใส่ทั้งโครงหลังคาแล้วอิหยังกะ มาใส่ทางนี้แล้วเนาะนี่ทางหน้านี่ ทางหน้านี่ก็มาแบบนี้บ่เนาะ กายมาทางพี่บ่ เพิ่นละตีเพิ่นบ่ได้ยินเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าบัดเอามาใส่บัดนี้กายมาทางพี่บ่หรือแนวใด
ได้
อันแผ่นอลูซิ่งหั่นแหละ
ตามแผนเขาแล้วสิ
เออ
ตามโค้งเฮือนเขา บ่ได้เฮ็ดหลายดอกติ เพิ่นกายว่าอีกอยู่เพิ่นเฮ็ดหลายดอก
ฝนก็ฮือๆ ฮือๆ อยู่ เอาขึ้นแล้วเพื่อเพิ่นสิแล้วเนาะ เพิ่นก็ต้องได้ แม่น แล้วก็ครึ้มๆ แน่มื้อนี้นะ อากาศพี่น้องเอ้ย ครึ้มๆ เริ่มค่ำ <laughs> นี่เพิ่นมาเอาอีกแล้วเนาะ เวลาเพิ่นกะซอยมื้อนี้กะ แผ่นยาวๆ เนาะเฮ้ย เอาขึ้นกะแบบต้องได้อันนั้น ซอยกันหลายคน <laughs> แล้วละบ่ทางนี้ เรียบร้อยเนาะ ล้างถ้วย ยุงหลายเนาะเฮ้ยเนาะ เข้าไปป่าน้อยเดียวกะเต็มเลยยุงนะ
ค่ำแล้ว
โอเค ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตวันโม ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ช็อกโกแลตกิน สบายดีน้องแร่ สไลด์บรรณาจ้า
เพื่อบ่ให้สังกะสีมันผุอย่าง
โอ้ย ว่าสิเตรียมใหม่มา
โอ้ย เขาว่า มันไม่ได้โป่งแล้ว
เชียงไฮ้สั่ง ไปตามเอาโคก
มันบ่คือกันได้ แต่ละหม่อง เฮาต้องถามเบิ่ง
ถามเขาเบิ่งเวลามุงมัน
ต้องลองเบิ่งก่อนเนาะ เป็นแนวใด โดย พี่น้อง ได้ครึ่งหนึ่งเลย ยังอีกประมาณแผ่นเดียวเนาะ แผ่นยาว
ตอนนี้ก็เพิ่นใส่ได้หลายแผ่นแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นว่ากำลังเริ่มมุงหลังคามื้อนี้เลยพี่น้องเอ้ย โดย เอา จากคลิปนี้ก็ทางน้องแหล่สิขอตัวลาพี่ๆ เท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้อง ที่ฮับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บ่ข้ามโฆษณา โดยจากคลิปนี้ก็ทางน้องแหล่สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี